สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
วันนี้นะคะ จะมาแชร์ประสบการณ์การเรียนใบขับขี่เยอรมันสำหรับคนไทย ในประเทศเยอรมนีให้ฟังกันค่ะ ก่อนอื่น แนะนำนักเรียนก่อน ชื่อน้องออยนะคะ น้องออยค่ะ นั่งอยู่นั่นค่ะ น้องออยอาศัยอยู่ที่เมืองมิวนิกนะคะ ประเทศเยอรมนีค่ะ วิธีเรียนของน้องออยได้รับการแนะนำการเรียนการสอนจากรุ่นพี่ที่มีประสบการณ์การทำใบขับขี่ในประเทศเยอรมนีมาก่อน ว่าเรียนอย่างไรให้ประหยัดมัธยัสถ์เงินในกระเป๋า แล้วเราเรียนอย่างไรให้เข้าใจง่ายที่สุด ทั้งที่บางคนไม่ได้เก่งภาษาเยอรมันเลย ซึ่งในส่วนที่น้องออยจะเรียนนี้ อาจจะแตกต่างจากคนไทยหลาย ๆ คนในเยอรมันที่มีพื้นฐานด้านภาษาเยอรมันที่แตกต่างกันออกไป โดยการเรียนส่วนใหญ่ดังที่กล่าวไปในข้างต้น คือการที่เราไม่ได้เก่งภาษาเยอรมัน แล้วเราจะเรียนอย่างไรให้สอบผ่าน อันนี้ใช้เทคนิคพิเศษคือ ก่อนอื่นเราจะศึกษาความหมายของคำว่า การทำใบขับขี่ในเยอรมัน เขาต้องทำอย่างไรบ้าง เราต้องทราบกฎกติกา ข้อมูลทั่วไปให้เข้าใจมากที่สุด จากการศึกษาบทเรียนนี้โดยรวมทั้งหมดก่อน การเรียนใบขับขี่เยอรมัน นักเรียนต้องไปสมัครเรียน จากโรงเรียนสอนขับรถในเยอรมันเท่านั้น เอกสารในการสมัครเรียนก็จะมีใบประกาศ การเรียนจบคอร์ส Erste Hilfe ซึ่งก็คือคอร์สการเรียนปฐมพยาบาลเบื้องต้น ต่อไปก็จะเป็น Sehtest คือการทดสอบสายตาที่ทำภายใน หก เดือน หนังสือเดินทางในกรณีที่เราเป็นคนต่างชาติ รูปภาพปัจจุบันเท่าที่ใช้ทำหนังสือเดินทางหนึ่งใบ หลังจากไปสมัครเรียนที่ Fahrschule หรือที่โรงเรียนสอนขับรถ เราก็จะทราบรายละเอียดในการเรียนมากขึ้นว่าต้องปฏิบัติอย่างไรบ้าง เช่น การใช้สื่อการเรียนการสอนต่างๆ จากทางโรงเรียน และส่วนที่ต้องใช้ในการเรียนเองที่บ้าน สำหรับหนังสือเรียนนั้น นอกจากสั่งได้จากทางโรงเรียน สามารถสั่งซื้อได้จากทางอินเทอร์เน็ต ทั้งแบบบทใหม่แกะกล่อง หรือมือสองจากผู้ที่สอบผ่านมาแล้ว โดยส่วนใหญ่มือสองนอกจากราคาถูกกว่า ยังสภาพดีแทบทุกชุด หนังสือคู่มือการเรียนแบบขี่เยอรมันหนึ่งชุดจะมี หนังสือบทเรียนหนึ่งเล่ม แล้วก็ซีดี ข้อสอบทฤษฎีที่ใช้เรียนด้วยคอมพิวเตอร์หนึ่งแผ่น ซีดีวันนี้ไม่มีนะคะ เพราะว่าเอาเก็บไว้ที่บ้าน แล้วก็ข้อสอบแบบฝึกหัดมีทั้งหมด หกสิบเอ็ด ชุด แบ่งเป็นชุดที่หนึ่งถึงห้าสิบแปด ชุดละ สามสิบ ข้อ ชุดที่ ห้าสิบเก้า ถึงชุดที่ หกสิบ ชุดละ ยี่สิบเอ็ด ข้อ ชุดที่ หกสิบเอ็ด จะเป็น Zahlen Test หรือชุดแบบทดสอบเกี่ยวกับตัวเลขมี สามสิบสาม ข้อ รวมแบบทดสอบทฤษฎีที่เราจะต้องเรียนที่จะต้องอ่านผ่านตา หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ข้อ แต่ว่าจะมีบางข้อที่เป็นข้อสอบซ้ำ แต่บางข้อสลับตำแหน่งคำตอบ เพื่อช่วยย้ำคำถามให้จำขึ้นใจได้มากขึ้น ในข้อสอบทฤษฎีจะมีภาษาต่างๆให้นักเรียนเลือกเรียนและใช้สอบได้ตามถนัดอย่างเช่นภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส กรีก อิตาลี ภาษาอิตาเลียนนั่นเอง โปแลนด์ โปรตุเกส โรมาเนีย รัสเซีย เซอร์เบีย สเปน ตุรกี
อาจารย์คะภาษาไทยไม่มีเหรอคะ
เดี๋ยวต่อค่ะ สำหรับภาษาอื่นๆ เช่นภาษาไทย สมัยก่อนๆให้ใช้ล่ามได้ แต่เดี๋ยวนี้ ยกเลิกการใช้ล่าม แต่ก็ยังมีแบบฝึกหัดที่แปลแล้วให้ฝึกอ่าน ควบคู่กับการใช้ภาษาของเยอรมัน ให้สามารถเข้าใจความหมายได้เร็วขึ้น ชั่วโมงเรียนทฤษฎีที่โรงเรียน นักเรียนจะต้องเรียน สิบสี่ คาบ จะมีการสอนด้วยสื่ออิเล็กทรอนิกส์ จาก ดี วี ดี จอโปรเจคเตอร์ สมาร์ทบอร์ด บางโรงเรียนสามารถนักเรียนพิเศษได้นอกเหนือจากหมายที่กำหนดไว้ โดยการเรียนจะเป็นในช่วงเย็น เช่นที่โรงเรียนน้องออยจะไปสมัคร จะเปิดสอนอาทิตย์ละสามครั้ง ครั้งละหนึ่งชั่วโมงครึ่ง อย่างเช่นวันจันทร์ ในเวลาหนึ่งทุ่ม ถึงสามทุ่ม หนึ่งทุ่ม ขอโทษนะคะ หนึ่งทุ่มครึ่ง ถึงสามทุ่ม วันพฤหัส เวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง ถึงสามทุ่ม วันเสาร์ เวลาสิบโมงครึ่ง ถึงเที่ยง อัตราค่าเล่าเรียนจะแตกต่างกันออกไปตามประเภทของรถ เช่นรถบรรทุก รถบัส รถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์ สำหรับรถยนต์ อัตราค่าลงทะเบียนเรียนเริ่มต้นที่โรงเรียน ซึ่งเป็นค่าเรียนแบบฝึกหัด และทดสอบทฤษฎี สองร้อยยี่สิบ ยูโร ค่าชั่วโมงขับ สี่สิบห้า นาทีต่อครั้ง ครั้งละ สามสิบหก ยูโร ค่าชั่วโมงขับบนทางด่วน ขับกลางคืน ขับระหว่างเมือง สี่สิบห้า นาที ครั้งละ สี่สิบเจ็ด ยูโร โดยแบ่งการขับตามภาคบังคับเป็น ขับระหว่างเมือง ห้า ชั่วโมง ขับบนทางด่วน สี่ ชั่วโมง
โอ้
ขับกลางคืน สาม ชั่วโมง
โห
นักเรียนแต่ละคนจะมีชั่วโมงรวมที่ใช้เรียนขับนอกเหนือจากชั่วโมงที่กำหนดไว้ มากน้อยแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับว่าใครสามารถเรียนรู้ได้ไวกว่ากัน ซึ่งตรงนี้จะเป็นบทสรุปได้ว่า ค่าใช้จ่ายที่เรียนไปนั้นจะถูกหรือแพงแค่ไหน ก็อยู่ที่ความตั้งใจในการเรียนขับของเรานี่เอง เนื้อหาการเรียนขับ จะมีเทคนิคเกี่ยวกับกฎจราจรทั่วไปที่มีมากมายกว่าเมืองไทยมาก เนื่องด้วยจากสภาพอากาศที่แตกต่างกันในแต่ละฤดู ป้ายจราจรที่จะต้องเรียนรู้เพิ่มก็มีมากขึ้น เช่น ช่วงหิมะ ก็จะมีการเรียนทักษะเพิ่มมากขึ้น และเรื่องสติ๊กเกอร์ติดที่รถที่บ่งบอกว่ารถคันใด สามารถขับเข้าไปในเขตควบคุมมลพิษภายในเมืองได้ รวมทั้งการขับอย่างไรให้ปลอดภัยในเมือง นอกเมือง และถนนที่ใช้ความเร็ว รวมทั้งบนทางด่วนในแต่ละฤดูกาลที่แตกต่างกัน ดังนั้นการเรียนทฤษฎีให้เข้าใจในกฎจราจร สัญญาณป้ายจราจรต่างๆ จะช่วยได้มากในเวลาที่เราเรียนขับรถ การสอบใบขับขี่จะแบ่งเป็น สอง ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง สอบทฤษฎีหรือสอบข้อเขียน ค่าสอบ แปดสิบ ยูโร ถ้าสอบข้อเขียนไม่ผ่าน อีก สิบสี่ วันสามารถสอบได้อีกครั้ง สอง สอบขับ หรือสอบภาคปฏิบัติ ค่าสอบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ยูโร ถ้าสอบครั้งแรกไม่ผ่าน ก็ต้องมาเรียนขับเพิ่ม จะมากน้อยกี่ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของครูผู้สอน ว่าเมื่อไหร่ที่เราสามารถสอบได้อีกครั้ง แต่ก่อนที่จะสอบขับได้ เราต้องสอบข้อเขียนให้ผ่านก่อน ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มตามมาก็คือ ถ้าเราสอบข้อเขียนกับสอบขับไม่ผ่านในครั้งแรก เราก็จะต้องเสียค่าสอบใหม่ทุกครั้ง สิ่งที่ต้องนำไปด้วยในวันสอบ หนังสือเดินทาง ใบแจ้งจากทางกรมขนส่ง ใบผ่านการอบรมการเรียนจากทางโรงเรียน ค่าธรรมเนียมสำหรับใช้ในการสอบ การเรียนขับรถยนต์ในเยอรมันอนุญาตให้เรียนได้ตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปีขึ้นไป แต่หลังจากที่ได้ใบขับขี่และจะขับรถ ต้องมีคนที่ขับเป็นแล้วนั่งไปด้วยทุกครั้ง จนกระทั่งถึงอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป จึงจะสามารถขับคนเดียวได้เลย สำหรับกฎหมายทั่วไปของเยอรมัน จะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยครั้งมาก เช่น กฎหมายสำหรับชาวต่างชาติ รวมทั้งข้อสอบใบขับขี่เรียกว่าเปลี่ยนแปลงแทบทุกปี ตามกฎหมายใหม่ เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เดือนมกราคม ปี สองพันสิบสาม จะมีการเปลี่ยนใบขับขี่เยอรมันใหม่ทุก สิบห้า ปี ใครที่ได้ก่อนหน้านี้จะต้องเปลี่ยนจนกระทั่งถึงหลังวันที่ สิบเก้า เดือนมกราคม ปี สองพันสามสิบสาม จากประสบการณ์ที่อยู่เยอรมันมา สิบ กว่าปี เรื่องใบขับขี่จะมีเพิ่มเปลี่ยนแปลงข้อสอบไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเข้าใจภาษาเยอรมัน ข้อสอบอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงภาพ เพิ่มสถานการณ์บางส่วนเท่านั้น จึงไม่ใช่ปัญหาในการเรียนรู้เพิ่มเติม แต่สำหรับคนที่เรียนใหม่ แค่เข้าใจสถานการณ์แต่ละอย่าง ก็สามารถเรียนได้แบบเข้าใจเช่นกัน ครั้งต่อไปเราจะแนะนำอีกวิธีการหนึ่ง ซึ่งอาจจะใช้ได้สำหรับบางคนในการเรียนรู้ เพื่อช่วยในการจำข้อสอบทฤษฎีหรือข้อสอบข้อเขียนได้ง่ายขึ้น แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
บาย